สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิววิธีการใช้ ตัวบลูทูธนะครับ ตัว car MP นะครับ player คูณแปดนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ สั่งจากใน Lazada มานะครับ ก็แกะออกจากกล่องมาแล้วนะครับ นี่ก็ หน้าตาของมันนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่เลยนะครับผม ก็วิธีการใช้งานนะครับ ตามที่ ศึกษามานะครับ ก็ใช้งานง่ายๆไม่ยากนะครับ ก็ ก็ตัวตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับนำเสียบกับที่จุดบุหรี่ได้เลยนะครับ แล้ว นี่เข้าไปเลยนะครับผม ปึ๊บ นะครับ ตัวนี้ก็จะแบบการใช้งานนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตของโทรศัพท์ได้นะครับ จะเป็นพวก iPad iPhone นะครับ ก็ชาร์จได้เลย แล้วก็จะเป็นพวก Android อันนี้ก็สำหรับใช้ Android นะครับ ก็ใช้ได้ โทรศัพท์ทั่วไปใช้ได้หมดนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็เปิด ตัว เครื่องเล่นของเรานะครับ แล้วก็ ปรับจูนค่านะครับ ตัว สแกนนะครับ ไปที่คลื่นร้อยแปดนะครับ ปรับไปเลยนะครับคลื่นร้อยแปดนะครับ คลื่นร้อยแปดได้คลื่นร้อยแปดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา ปรับจูนที่เครื่อง ของเรานะครับ กดแช่ไว้ที่ปุ่ม ในโทรศัพท์นี้นะ แล้วก็หมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆเลย ครับให้มันไปเจอคลื่นกันที่คลื่นหนึ่งร้อยแปดนะครับ หมุนไปเลยนะครับ เจอกันแล้วนะครับ ที่คลื่นร้อยแปดนะครับ เมื่อมันเจอกันแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องกด confirm อีกครั้งหนึ่งที่ปุ่มตัวนี้นะฮะกดไปอยู่แล้วนะครับ ได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการนะครับ เปิดโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ โทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมา เพื่อที่เราจะ ทำการบลูทูธนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ เปิดตรงปุ่มบลูทูธเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เลือกตัวบลูทูธ ครับค้นหา นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีคำว่าคูณแปด กดเชื่อมต่อเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ หลังนั้นเราก็จะมาลอง เปิดฟังเพลงดูนะครับ อืมจาก มีอาการนะครับ ฟังเสียงกันดูนะครับ
Oh please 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 เอาให้ดีที่เธอจะรักหรือเธอจะลอกอะคุยกันสักพักแต่เธอก็ on แต่เธอก็ off
โอเคฮะเสียงก็เสียงดีนะ
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีๆก็ไม่เคยตอบ
เสียงได้เลยนะครับ
ใจร้ายจริงทำไงเธอถึงจะชอบ
โอเคเลยนะครับผม
I ain't got nothing if I ain't got you อยากให้ฉันรอนานได้ไหมเอามาฟู
ตามนี้นะครับก็ ตัวนี้นะฮะหาซื้อได้ที่ใน Lazada นะครับ ผมก็เพิ่งสั่งมาเมื่อเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย นะครับ แล้วก็เอามาลองให้พวกเราดูกันนะครับ สำหรับทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังมองหานะครับ ตัวบลูทูธอยู่นะครับสำหรับที่ผมใช้นะครับรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถ รถรุ่น Mazda สองนะครับ ตัวปี สองพันสิบสอง นะครับ นะฮะใช้ได้ดีเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนคอนโซลคอนโซลอะไรเป็นบลูทูธหน้าจอหน้าจอนะครับ ให้เปลืองตังค์นะฮะตัวนี้ผมซื้อมาแค่ตัว ไม่ถึงร้อยฮะ รวมค่าส่งแล้วก็ร้อยเดียว นะครับ ถูกและดีมีอยู่จริงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ ขอให้ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ที่ถ้ามีความรู้อะไรใหม่ๆจะนำมาอัปเดตให้กับท่านเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ